มีเสียงพร้อม
อร่อยแหละครับ ชอบแหละ อู้ อู้
ถึงเปียกออก
ได้กินของชอบถูกใจตึก ได้กินของชอบหนูชอบครับ มัมเลยมัมมัม อร่อย
อร่อยแหละ
อร่อยเลย หนูชอบครับ
หมดไปกี่ลูกแล้ววันนี้
กินเลย มัมมัมมัม
หมดไปกี่ลูกแล้ว
เด็ดคนเดียวกินคนเดียว
แม่กิโล มือกับกำ
กินเลยครับมัมเลย มะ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 อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยไหมครับ อุ้ย อร่อยครับ หม่ำเลยหม่ำเลย
เนาะ สองไม้สองมือครับ
มือกัน
เนาะ ล้ำกับกินเล็กๆ
ถ้าจะชอบขนาดเลยนี่ กลัวคนอื่นแย่ง หนูชอบกินองุ่นครับ แม่แม่อร่อยมากเลยครับ ซื้อมาให้หนูหน่อยนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยจังเลย หนูชื่อนาวินครับ อร่อยจังเลยครับ อร่อย อร่อยอร่อย กินเลยกินเลย มัมมัม
โอ้
กินเลยกินให้เสียง กินให้หมดเลย หนูชอบกินครับ ยกให้เลยครับพวงนี้ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ กัดทีน้อยกัดทีละน้อย อร่อยครับ อุ้ย เสียงดัง มัมมัมเลย เนี่ย อันนั้นกินบ่ได้ นี่กินไม่ได้หรอก อันนี้กินไม่ได้ กินตรงนี้
โอ้ เสียงดังนักว่ะ ลำแหละ แซ่บหลายแหละ
หมุน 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 หมุน
แหม กิ๋นทุกอันเลยวะเนี่ย กิ๋นผิดแน่
นี่ แก่นมันอยู่นี่ เออ นั่นเก่งเก่ง อุ้ย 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 หมดยัง หมดสอยแล้ว
เนาะ
อุ้ย
เล่นหลักครับเนี่ย
นั่น อิ่มแล้ว มามา หนูชอบกินผลไม้ครับ เออ กินดีๆ กินดีๆ กะ มามดีๆ นี่ นี่ นี่
แหม เนี่ย เนี่ย สกปรก
อิ่มนะติเนาะ
เอาไปทิ้ง <laughs> ยังมีต่ออีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ตก หายไปไหน หายไปไหน